เล่าเรื่องหลอน Channel ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ถ้าพร้อมแล้วผมขอให้ทุกคนปิดห้องปิดไฟ แล้วไปฟังพร้อมกันเลยครับ
ไอ้แก้วไอ้แก้วเว้ยเอ็งอยู่ไหมวะข้ามาชวนเอ็งไปหาเก็บผักดักแย้ฝนแรกเพิ่งลงผักหวานน่ากำลังจะแตกยอดเชียวละ ไอ้จอมมันยืนเรียกอยู่ตีนบันไดไม้ไผ่ที่บ้านของไอ้แก้ว เอ็งจะแหกปากร้องทำไมวะไอ้จอมขึ้นมาบนเรือนก่อนไอ้แก้วน่ะกำลังกินข้าวอยู่หลังบ้านนู่นแน่ ลุงดีผู้เป็นพ่อตะโกนตอบลงมาแทนบุตรชาย เจ้าแก้วกินข้าวเสร็จก็เดินออกมาที่ชานเรือนสวนหน้าบ้านพอดี เอ็งรอข้าก่อนเดี๋ยวข้าไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเดี๋ยว ว่าแล้วก็เดินหายเข้าไปในบ้าน จอมกับแก้วเป็นเพื่อนเล่นกันมาตั้งแต่จำความได้ จะมีโกรธกันบ้างเคืองกันบ้างแต่ก็ไม่เคยข้ามวันก็ดีใจแล้ว เวลาสิบเจ็ดปีผ่านมาทำให้ทั้งคู่ตัวติดกันแทบจะเป็นพี่น้องฝาแฝดกันเลยทีเดียว เอ็งสองคนจะไปถึงไหนวะไอ้จอม ไปแถวโป่งน้ำซับนั่นแหละพ่อลุงจะได้กลับกันทัน ทั้งสองรีบออกเดินทางไปทันที ทั้งสองเก็บผักหวานที่กำลังแตกจนได้เกือบเต็มถุงจึงออกหาดักแย้กัน ทันใดนั้นเสียงไม้หักผงผางดังมาพร้อมกับร่างดำทะมึนของกระทิงใหญ่ มันวิ่งเข้ามาอย่างดุร้าย ทั้งสองวิ่งหนีเอาตัวรอดอย่างไม่คิดชีวิตทันใดนั้นเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดก็ดังขึ้น ใช่มันเป็นเสียงของไอ้แก้วนั่นเอง เมื่อจอมวิ่งขึ้นต้นไม้ได้แล้วก็หันไปมองเพื่อน เห็นกระทิงใหญ่มันกำลังกระทืบร่างของไอ้แก้วจนแหลกเหลว มันกรีดร้องด้วยความตกใจกลัว แต่แล้วเสียงดังเปี้ยงก็ดังขึ้น ไม่รู้ว่าลูกปืนปริศนานั้นมาจากไหนถึงสองนัด เจ้ากระทิงมันร้องขึ้นก่อนจะวิ่งตะบึงหายเข้าไปในป่า แล้วก็มีชายหญิงคู่หนึ่งวิ่งออกมาจากแนวป่าอีกด้านหนึ่ง นั่นก็คือพรานสองพี่น้องธิดากับทาวีนั่นเอง พรานพรานช่วยด้วยช่วยด้วยไอ้แก้วมันตายแล้ว ไอ้จอมร่ำให้ปากคอสั่น ไหนไหนมันเกิดอะไรขึ้นไอ้จอมทำไมพวกเอ็งถึงได้เข้าป่ามากันสองคนล่ะ ข้ากับไอ้แก้วมาหาเก็บผักแล้วก็หาแย้พอดีได้ผักเต็มถุงแล้วกำลังจะไปดักแย้กันอยู่ๆไม่รู้ว่ากระทิงมันมาจากไหนวิ่งป่าแตกเข้ามาข้าสองคนตกใจก็เลยวิ่งไปคนละทิศคนละทางข้าวิ่งไปทางซ้ายแล้วก็ปีนขึ้นต้นไม้นี่แหละแต่ข้าไม่รู้ว่าไอ้แก้วมันวิ่งไปทางไหนแล้วข้าก็ได้ยินเสียงมันร้องพอขึ้นต้นไม้ได้ข้าก็หันกลับไปมองมันร่างของมันแหลกเหลวมันถูกกระทืบอยู่แล้วก็ได้ยินเสียงปืนมาสองนัดนี่แหละแล้วพรานทั้งสองก็วิ่งมาพอดี เฮ้ยเวรกรรมแท้ๆเราจะเอายังไงกันดีล่ะทาวี กลับบ้านก่อนแล้วไปบอกพ่อเฒ่าดีส่วนเรื่องกระทิงเราสองคนค่อยตามกันอีกทีจะดีไหม ก็ดีเหมือนกันพี่ธิดาไปกันเถอะลงมาสิไอ้จอมเองจะมานั่งร้องไห้อยู่บนนั้นทำไมหรือว่าเองจะเฝ้าซากไอ้แก้วที่นี่ คือว่าข้าข้าลงไม่ได้แข้งขาข้าไม่มีแรงเอาเสียเลย ถ้าอย่างนั้นเองก็อยู่บนต้นไม้นี่แหละข้าสองคนจะไปละเฝ้าไอ้แก้วไว้ด้วยก็แล้วกัน เมื่อทาวีพูดหยอกแบบนั้นมันก็รุดต้นไม้ลงมาร่วงลงสู่พื้นดังพลักพรานพรานอย่าทิ้งข้าไว้ตรงนี้เลยนะเขากลัวเขากลัวกลัวทั้งผีกลัวทั้งกระทิง เออเออไปกลับไปกับข้านี่แหละเดี๋ยวข้าจะไปบอกพ่อเฒ่าดีเรื่องไอ้แก้วให้แล้วไปแจ้งผู้ใหญ่เขาด้วย ว่าแล้วทั้งสามก็เดินออกจากป่ามา เมื่อมาถึงบ้านพ่อเฒ่าดีก็เห็นแกนั่งสูบยาเส้นอยู่บนเรือนชานหน้าบ้านจึงร้องทักลงมา อ้าวนั่นไอ้จอมนี่ทำไมเองกลับมาคนเดียวละวะแล้วไปเจอพรานเขาในป่าหรือยังไงแล้วไอ้แก้วลูกข้าละมันหายไปไหน พ่อเฒ่าพ่อเฒ่าใจดีๆก่อนนะคือว่าไอ้แก้วมันโดนกระทิงเหยียบตายอยู่กลางป่านู่นข้าพาไอ้จอมมันมาส่งก่อนแล้วจะเลยไปแจ้งข่าวกับผู้ใหญ่ด้วยหลังจากนั้นข้ากับไอ้ทาวีก็จะออกไปตามล่ามัน จริงหรือนี่โธ่ไอ้แก้วลูกพ่อพรานข้าขอไปพาไอ้แก้วลูกข้ากลับมาด้วยเถอะนะถึงมันจะเป็นแค่ซากก็ตามข้าก็จะพามันกลับบ้าน ได้ได้พ่อลุงดีเดี๋ยวข้าจะไปบอกผู้ใหญ่บ้านก่อนแล้วยังไงข้าจะมารับอีกทีนะเตรียมตัวไว้แล้วกัน แล้วทั้งสองก็ไปยังบ้านผู้ใหญ่ผาด หาว่ายังไงนะแย่แล้วอยู่ดีไม่ว่าดีเข้าป่ากันสองคนมันไปทำอะไรผิดผีผิดป่ากันหรือเปล่าเนี่ยกระทิงเสือหมีไม่เคยจะมีมานานมากแล้วยังไม่พอยังเป็นกระทิงโทนดุอีกแล้วมันมาจากไหนของมันละวะ พ่อผู้ใหญ่ก็จะมาถามอยู่นั่นแหละมันก็มาได้ทั้งนั้นแหละป่ามันก็เชื่อมต่อกันหมดนี่นาว่าแต่ผู้ใหญ่จะไปกับผู้ข้าไหมหรือว่าจะให้ข้าไปกันสองคนแต่อย่างน้อยก็ต้องมีใครไปกับพ่อเฒ่าดีด้วยนะจะได้พากันกลับมาด้วยเพราะว่ายังไงแกก็จะเอาซากลูกชายของแกกลับมา กว่าทั้งหมดจะมาถึงจุดเกิดเหตุก็ตะวันบ่ายคล้อย ข้าว่าผู้ใหญ่กับลุงดีนำซากของไอ้แก้วมันกลับไปก่อนเถอะข้าสองคนจะตามไอ้กระทิงนั่นเอง ได้ได้ถ้าอย่างนั้นข้ารบกวนเองสองคนด้วยนะ พ่อเฒ่าดีนั่งคุกเข่ามองซากลูกชายราวกับถูกสับเละแกปล่อยโฮอีกครั้งด้วยความเสียใจ โธ่ไอ้แก้วลูกพ่อทำไมเองไม่ให้พ่อตายก่อนทำไมเองจะต้องให้พ่อมาทำศพเองด้วยไอ้กระทิงผีข้าจะฆ่าเองด้วยฝีมือของข้าคอยดู สองพี่น้องตามรอยกระทิงนั้นไป มันทิ้งรอยเลือดไว้เป็นทางมุ่งหน้าลงหุบไปยังลำห้วย เดินผ่านจากลำห้วยขึ้นไปทางด่านแล้วก็ตรงไปเรื่อยๆแล้วเห็นรอยเลือดเริ่มจางลง พี่ธิดาข้าคิดว่ามันต้องไม่โดนจุดสำคัญของมันแน่เลือดมันเริ่มจะแห้งแล้วเราคงจะตามมันลำบากนี่ก็ใกล้จะค่ำมืดแล้วด้วยข้าคิดว่าเราคงต้องหาไม้มาทำห้างกันก่อน สำหรับกระทิงแล้วอันตรายมากถ้าเรานอนกับพื้น มันอาจจะย่องมาจัดการเราเมื่อไหร่ก็ได้ เมื่อทั้งสองทำห้างกันเสร็จแล้วก็แยกย้ายไปทำธุระส่วนตัวแล้วก็พากันขึ้นไปกินข้าวบนห้างกัน ความมืดแผ่เข้าปกคลุมไปทั้งราวป่า อากาศเย็นเยือกแต่แฝงไปด้วยความอึดอัด ไม่ว่ามันจะมาจากตบะของเจ้ากระทิงทนนั้นหรือธรรมชาติของป่าก็ตาม แต่พรานมือฉมังสองพี่น้องฝาแฝดไม่เคยกลัว เสียงจักจั่นและนกกลางคืนไม่มีแม้แต่จะกรีดปีกร้อง คืนนี้มันดูเงียบยังไงไม่รู้นะไอ้ทาวีข้าว่ามันอาจจะอยู่แถวนี้ก็ได้ป่าถึงได้สงัดขนาดนี้ ถ้ามันออกมาก็ดีสิจะได้จัดการมันให้จบๆไป แต่พี่ว่ามันคงไม่ง่ายขนาดนั้นหรอกดูดูแล้วไอ้ตัวนี้มันไม่ธรรมดาเลย ไม่ธรรมดายังไงหรือพี่ธิดากระทิงก็คือกระทิงอยู่วันยังค่ำ แล้วเสือล่ะเสือมันเคยมีแค่ธรรมดาที่ไหนมันก็มีทั้งเสือธรรมดาและไม่ธรรมดากระทิงก็เหมือนกันนั่นแหละ หรือว่าจะเป็นกระทิงสมิงหรือพี่ธิดา เดี๋ยวเถอะไอ้ทาวีมันเรื่องพูดเล่นที่ไหนล่ะ ข้าไม่ได้พูดเล่นข้าพูดจริงๆทาวียืนยันเรื่องนี้กับพี่สาว จะยังไงเดี๋ยวเราก็ได้รู้กันว่าแต่เองนอนก่อนเลย ก็นอนพร้อมกันนี่แหละพี่ธิดาไม่ต้องเฝ้ายามหรอกบังห้างอยู่สูงขนาดนี้อะไรเข้ามาเราก็รู้อยู่นี่นอนนอนกันเถอะ บอกกับพี่สาวแล้วทั้งคู่เอนหลังลงพิงกับต้นไม้ในท่าที่ถนัดของตนเอง แต่แล้วทั้งสองก็สะดุ้งสุดตัวเมื่อมีเสียงกู่ร้องของอะไรบางอย่าง เสียงมันเย็นเยือกฟังราวกับเจ็บปวด หรือจะฟังไปก็ราวกับเสียงสวดมนต์และเสียงร่ำไห้คร่ำครวญรำพัน เสียงแสกสากดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆ สองพี่น้องนั่งหูพึงจับทิศทางและกลิ่น ปรากฏว่าเป็นกลิ่นของเจ้ากระทิงมันลอยมาจางๆแล้วก็หายไปทุกอย่างก็ยังเงียบงัน ครั้นทั้งสองกำลังจะเข้าภวังค์ก็ได้มีบางสิ่งบางอย่างเคลื่อนไหวเข้ามา มันเป็นดวงตาสีแดงและคงไม่ผิดแน่ว่า มันคือเจ้ากระทิงโทนตัวนั้น แต่ว่าดวงตาของมันกลับแดงและเรืองแสงในความมืด แล้วดวงตาอีกคู่หนึ่งเป็นดวงตาคล้ายกับดวงตามนุษย์ ใช่แล้วมีร่างหนึ่งนั่งอยู่บนหลังของมัน ดวงตาแดงฉานหัวโลนเสื้อผ้าระบุสีไม่ได้เนื่องจากความมืด ร่างที่อยู่บนหลังนั้นชี้ขึ้นมายังบนห้าง เจ้ากระทิงใหญ่ใช้ขาหลังตะกุยดินก่อนที่จะวิ่งตะบึงมาชนกับต้นไม้ที่ทั้งสองขัดห้างอยู่ แต่ด้วยต้นไม้ที่ใหญ่พอจึงไม่สะเทือนเลือนลั่น สองพี่น้องส่งกระสุนปืนออกไป แต่ทว่าครั้งนี้มันมีแต่เสียงสับนกแต่ดินปืนไม่ระเบิด ไม่สามารถส่งกระสุนออกไปได้ดั่งตั้งใจ เสียงหัวเราะแหบต่ำของวิญญาณที่อยู่บนหลังของมันนั้นดังกังวานสถานไพร พวกมึงทำร้ายสัตว์ของกูพวกมึงจะต้องตาย ก็สัตว์ของเจ้ามาทำร้ายคนอื่นก่อนนี่ถ้าไม่อย่างนั้นก็ไม่มีใครตามล่ามันเจ้าก็เหมือนกันเป็นวิญญาณหิวกระหายชอบบงการให้เจ้ากระทิงมันทำเรื่องร้ายๆฆ่าคนเพื่อสังเวยชีวิตเลือดเนื้อและวิญญาณให้แก่สินะ พูดมาก พูดจบมันก็พุ่งวาบจะขึ้นหาทั้งคู่ แต่มันก็ต้องกรีดร้องสุดเสียงเมื่อประทะกับกำแพงอาคม ทั้งสองพี่น้องบริกรรมคาถาแล้วเป่าพรวดออกไปที่ปืนก่อนที่จะเหนี่ยวไกลอีกครั้ง เสียงกึกก้องกัมปนาทดังสถานไพรพร้อมกับเสียงกรีดร้องของวิญญาณร้ายที่มันก็หายวับไป ส่วนเจ้ากระทิงโทนก็วิ่งหายไปในความมืด มันเป็นอย่างนี้นี่เองมันมีผีร้ายคอยบงการอยู่ถ้าเราจัดการกับวิญญาณนั้นได้แล้วเจ้ากระทิงก็คงไม่มีพิษสงอะไรมากนักพรุ่งนี้เราออกติดตามมันแต่เช้าคืนนี้คงไม่มีอะไรเข้ามาแล้วล่ะ แล้วก็เป็นอย่างที่ทั้งคู่ว่า คืนนั้นทั้งคืนก็ไม่มีอะไรเข้ามารบกวนอีก จนเสียงไก่ป่าขันแว่วมาทั้งสองก็ตื่นขึ้นมาหุงหาอาหารด้วยหม้อสนาม ธิดาให้เจ้าทาวีเตรียมหุงหาอาหาร ส่วนตัวเองก็ออกเดินตามรอยกระทิงไปดู รอยนั้นเป็นทางมีทั้งกอหญ้าที่ถูกเหยียบย่ำและมีรอยกิ่งไม้ที่ไม่สูงนักมันหักไปเป็นทาง แต่ก็ไม่เห็นรอยเลือดของมัน แสดงว่ามันไม่ได้รับบาดเจ็บอะไร หญิงสาวกลับเข้ามายังที่พักอีกครั้ง เมื่อต้มกาแฟกินกันเสร็จแล้วจึงได้ชวนกันออกเดินทางก่อนเพราะเช้ามากจึงยังไม่หิว ข้าว่ามันคงจะขึ้นไปแถวหมู่บ้านกะเหรี่ยงบนหรือเปล่านะทาวีมันมุ่งหน้าไปทางโน้น มันจะไปทำไมทางโน้นหรือพี่ธิดาโดยปกติแล้วกระทิงมันจะไม่เข้าบ้านนะนอกจากมันจะเจอคนในป่ามันถึงจะทำร้าย แต่กระทิงตัวนี้เองก็เห็นนี่นาว่ามันไม่ธรรมดา ก็จริงอย่างที่พี่ว่าแต่ข้านึกไม่ออกจริงๆว่ามันจะเข้าไปทำไมในหมู่บ้าน ข้าก็ไม่รู้เหมือนกันเหตุผลมันไม่มีแต่ความรู้สึกมันบอกข้าอย่างนั้น ถ้าอย่างนั้นเราก็ลองตามรอยมันไปเรื่อยๆก็แล้วกัน ก็คงเป็นอย่างนั้นแหละ ทั้งสองตามมันไปจนออกไปทางด่าน มันได้ถ่ายมูลไว้ดูแล้วยังใหม่ๆอยู่ มันอาจจะซุ่มอยู่ที่ไหนสักแห่งดูมนุษย์สองคน แต่ทางที่เดินดูมันจะมุ่งหน้าไปทางโป่งน้ำซับสองพี่น้องรีบตามไปอย่างรวดเร็ว แต่แล้วเมื่อลมหวนก็พัดเอากลิ่นของมันกระทบจมูก แย่แล้วไอ้กระทิงมันฉลาดแกมโกงจริงๆเราแกะรอยตามมันไปแต่มันกลับตลบหลังตามเราอีกทีข้าว่าเดี๋ยวลงโป่งกันแล้วเรารีบปีนขึ้นไปหลบอยู่บนต้นไม้ดูซิว่ามันจะตามเราได้หรือเปล่า ตามแน่แต่มันจะแสดงตัวหรือไม่เท่านั้นแหละพี่ธิดา ก็ลองดูแล้วกันว่าใครจะฉลาดกว่ากันระหว่างเรากับไอ้ผีนั่น เมื่อไปถึงโป่งแล้วก็พบเข้ากับห้างหลังหนึ่งที่เพิ่งจะทำไว้ไม่นาน โดยปกติแล้วทั้งคู่จะไม่ยินยอมที่จะใช้ห้างเก่าของใคร แต่ครั้งนี้ลองดูหน่อยคงไม่เป็นไร ก็แค่ล้างอาถรรพ์เท่านั้นห้างก็ยังคงสมบูรณ์อยู่ไม่ต้องได้ซ่อมแซม พรานทาวีจึงได้อาสาปีนขึ้นไปก่อน จากนั้นก็จัดการทำความสะอาดทั้งสิ่งที่มองเห็นและมองไม่เห็นเพื่อความไม่ประมาท เมื่อเรียบร้อยแล้วธิดาจึงตามขึ้นไปบ้าง ทั้งสองกินข้าวกันในตอนสิบโมงแล้วก็นั่งเงียบอยู่บนห้างนั้น อากาศรู้สึกว่าอบอ้าวมีเมฆดำทะมึนเคลื่อนมาบดบังดวงอาทิตย์ ข้าว่าอีกไม่นานฝนก็คงจะตกก็ยังดีที่ห้างยังมีหลังคาถึงแม้จะเป็นหลังคาเพิงที่มุงด้วยหญ้าคาและใบไม้ก็ตามเราแค่เอาผ้ายางขึ้นมารองด้านในแล้วก็ใช้ไม้ตอกมัดอีกทีหนึ่ง เป็นความคิดที่ดีเลยพี่ธิดา งั้นเองก็จัดการก่อนก่อนที่มันจะเทลงมามีหวังได้เปียกก่อนที่จะทำหลังคาเสร็จแน่ สองพี่น้องช่วยกันทำเพียงไม่นานก็เสร็จผ้ายางสีเขียวขี้ม้าดูกลมกลืนกับใบไม้ แล้วก็เป็นอย่างที่คิดเมื่อฟ้าร้องคำรามมาตั้งแต่ไกลก่อนที่เม็ดฝนจะโปรยลงมา โชคดีที่ไม่มีลมหอบมาด้วยไม่อย่างนั้นแหละก็ ข้าไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเราสองคนจะเปียกไหมหลังคาเราจะทนทานหรือเปล่า เสื้อกันฝนถูกนำมาสวมใส่เพื่อป้องกันความหนาวและละอองฝนที่สาดเข้ามา ทาวีล้วงเอาบุหรี่ออกมาสูบ นี่เองสูบบุหรี่เป็นตั้งแต่เมื่อไหร่นี่ มันก็ต้องมีบ้างแหละพี่ธิดาข้าเป็นผู้ชายนะแล้วอีกอย่างเอาไว้ไล่ยุงไล่แมลงน่ะยิ่งฝนตกแบบนี้ตัวริ้นเยอะจะตายไปพี่ไม่ลองหน่อยหรือ ไม่ล่ะข้าไม่ชอบเหม็นด้วยแค่ได้กลิ่นที่เองสูบข้าก็เมาแล้วล่ะ ก็ตามใจข้าจะหันหน้าไปทางโน้นก็แล้วกัน ว่าแล้วก็พ่นควันบุหรี่ไปอีกทางหนึ่งท่ามกลางละอองฝนนั้น สายตาทั้งคู่ก็แลเห็นอะไรหรือใครบางคนเดินเข้ามาแล้วมาหยุดยืนอยู่ที่ใต้ห้าง แย่ละไอ้ทาวีพระธุดงค์มายืนอยู่ใต้ห้างข้าเป็นผู้หญิงด้วยจะเอายังไงดีวะ พี่ก็จะตื่นเต้นทำไมพระจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้จะมีพระที่ไหนมาเดินแถวนี้เราสองคนออกป่ามานานตั้งหลายเดือนยังไม่เคยเจอพระธุดงค์เลยนะนี่ก็อาจจะเป็นเล่ห์ของมันอีกอย่างหนึ่งก็ได้ เองก็หวาดระแวงเกินไปหรือเปล่าวะ อะไรก็ตามดูแล้วไม่ปกติต้องสงสัยไว้ก่อน ทันใดนั้นผู้ที่อยู่ข้างล่างก็แหงนเงยหน้าขึ้นมา ด้วยความที่ทั้งสองไม่ได้ทำเขตอาคมไว้เลยไม่รู้เลยว่าผู้ที่มาเยือนตรงนั้นเป็นคนหรือว่าอย่างอื่นจำแลงกายมา เมื่อเงยหน้าขึ้นก็เห็นว่าข้างบนมีห้างและมีคนอยู่จึงเอ่ยร้องเรียก โยมอาตมาหนาวเหลือเกินขออาตมาขึ้นไปหลบฝนบ้างบนนั้นได้ไหม ข้าว่าไม่ปกติแล้วว่ะไอ้ทาวีพระที่ไหนขอปีนขึ้นมาอยู่บนห้างกับโยมด้วยพระส่วนใหญ่ท่านต้องกางมุ้งกลดหรือไม่ก็กางร่มหรือไม่ก็ขอให้เราไปก่อไฟให้คงไม่ผาดโผนปีนขึ้นห้างให้ไอ้ตาติ้งหน่งแกว่งไกวเล่นหรอกนะ โอ้ยพี่ก็ว่าบาปไปนั่นเงียบๆไว้ก่อนไม่ต้องพูดอะไร ทั้งคู่ยังคงเงียบผู้มาเยือนจึงเอ่ยขึ้นอีก โยมไม่ตอบอาตมาแสดงว่าอนุญาตแล้ว พระที่ไหนจะปีนต้นไม้วะปีนขึ้นมาข้าจะยิงจริงๆด้วยทางใครทางมันจะไปทางไหนก็ไป เจ้าทาวีตวาดลั่นก่อนจะหันกระบอกปืนลงไปทางแขกที่ไม่ได้รับเชิญ ขออาตมาขึ้นไปอยู่ด้วยเถิดอาตมาหนาวแล้วก็หิวด้วย ไงจะขึ้นมากินพวกข้าสองคนงั้นหรือ ว่าแล้วก็สาดกระสุนปืนลงไป เสียงร้องโฮกหลังจากเสียงปืนลูกซองแฝดสองนัดนั้น ร่างของพระธุดงค์กระเด็นหายไปกลายเป็นร่างลายเหลืองสลับดำขึ้นมาแทน มันตะกุยตะกายต้นไม้พยายามจะปีนขึ้นมา คราวนี้ธิดาส่งกระสุนลงไปบ้าง กระสุนเป็นกระสุนอาคมทำเอามันร่วงลงไปแล้วมันก็วิ่งหายลับไปท่ามกลางสายฝน มันไปแล้วน่าแปลกนะพี่ธิดาในป่าระแวกนี้ไม่เคยมีเสือไม่เคยมีกระทิงมานานมากแล้วตั้งแต่เรากวาดมันจนเรียบเอาหนังมันไปขายเถ้าแก่หงจนหมดป่าแล้วนี่แล้วเสือสมิงนี้มันมาจากที่ไหนกัน ก็เสือสมิงมันเป็นเสืออาคมเราจะรู้ได้ยังไงว่าเป็นเสือที่กินคนมามากหรือคนมีวิชาอาคมสามารถแปลงร่างเป็นเสือหรือสมิงแปลงร่างเป็นคนได้แล้วกระทิงบ้านั่นข้าก็ไม่รู้เหมือนกันที่แน่ๆเราต้องจัดการทั้งเสือและกระทิงให้ได้ไม่อย่างนั้นคนในหมู่บ้านของเราและคนที่หากินกับป่าจะต้องลำบากแน่ ปักหลักอยู่ที่นี่แหละไม่ต้องไปไหนหรอกมันจะมีทั้งเสือทั้งกระทิงนั่นแหละมาให้เราจัดการ เราคงต้องวางแผนกันหน่อยละมั้งเจ้าทาวีสำหรับกระทิงข้าคิดว่าต้องใช้ลูกกระสุนแบบเจาะเกราะหัวระเบิดไปเลยดีกว่าเราก็ทำลงอาคมไว้แล้วนี่ แล้วสมิงละพี่แล้วจะเอายังไง สมิงก็กระสุนอาคมธรรมดาก็น่าจะเอาอยู่ถ้าไม่อยู่ก็ใช้กระสุนพิเศษที่อาจารย์ทำให้เราก็ได้หรือไม่เสือไฟคู่ไปจัดการพวกมันหน่อยเป็นไร สนุกดีเหมือนกันนะถ้าอย่างนั้นเราสองคนก็อยู่บนนี้แหละมันรู้ว่าเราอยู่ตรงไหนเราก็เป็นฝ่ายต้อนรับอย่างเดียว ที่หมู่บ้านนั้นร่างของไอ้แก้วถูกสวดแค่หน้าไฟเท่านั้นแล้วก็เผาเลย เพราะมันเป็นแค่เศษซากจริงๆทำให้เหม็นเน่าไม่สามารถที่จะทำพิธีทางศาสนาได้หลายวัน พ่อเฒ่าดีเสียใจมากกับการสูญเสียลูกชายคนเดียวไป พอตะวันลับขอบฟ้าแกก็คว้าปืนย่ามไฟฉายแล้วก็ลงจากเรือนมุ่งหน้าเข้าป่าไป หวังเหลือเกินว่าจะออกตามจัดการกระทิงที่ปลิดชีพลูกชายโดยไม่หวังรอให้พรานสองคนจัดการ ถ้ามีโอกาสจัดการมันแกก็ขอเป็นคนจัดการมันด้วยมือของแกเอง ไม่นานนักฝนก็หยุดตกอากาศเริ่มเย็นเยือก แต่พวกเขาไม่ต้องรอนานเมื่อสมิงร้ายกลับเข้ามาแบบซึ่งซึ่งหน้าหวังจะกินทั้งสองพี่น้องให้ได้ มันมาในร่างเสือแก่ที่ผอมโซส่งเสียงคำรามอยู่ใต้ห้าง ใช้สองขาตะกุยดินแล้วย่อตัวทำท่าจะกระโดด แต่มันคงนึกไม่ถึงเมื่อมีเสือไฟสองตัวพุ่งวาบลงจากห้างกระโดดขบกัดมัน ความร้อนของเปลวเพลิงแผ่รัศมีออกมาจากร่างของเสือไฟจำแลงทั้งสอง เสือธิดากระโดดงับที่คอ ส่วนเสือทาวีกัดกระชากที่ขาหลังจนมันล้มลง เสือธิดากระชากหลอดลมของมันจนขาดใจตายคาที่ ยังไม่ทันที่จะคืนร่างเป็นคนเสียงวิ่งตะบึงของกระทิงใหญ่ก็ดังมา บนหลังของมันมีปีศาจร้ายตนนั้นอยู่เช่นเดิม เสือไฟทาวียังคงบริกรรมคาถาคืนร่างเป็นคน พร้อมกับอาวุธปืนกระสุนอาคมซัดเปี้ยงไปยังผีป่าที่ยังอยู่บนหลังของมัน เมื่อทาวีจัดการกับผีป่าได้แล้วเสือไฟธิดาก็กระโดดงับที่คอของเจ้ากระทิงโทน ทาวีอยู่ในร่างคนกระโดดขึ้นหลังมันจึงตะโกนบอกธิดาให้ออกไป หลบไปพี่ธิดา เสือไฟธิดาดีดตัวออกมา ทาวีกดปากกระบอกปืนเข้าไปที่ก้านสมองของมันเหนี่ยวไกลพร้อมกับดีดตัวออกมา กระทิงใหญ่ล้มลงไม่ไหวติง จบสิ้นกันสักทีนะทั้งเสือและกระทิง ทันใดนั้นเสียงเดินย่ำเท้าก็ดังมาจากทางด้านหลัง ปรากฏเงาตะคุ่มเดินตรงเข้ามาพร้อมกับเสียงร้องบอกว่าคนข้างหลังนั้นเป็นใคร สองพี่น้องวาดปากกระบอกปืนไปยังผู้ที่มาใหม่ทันที อย่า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 ยิงข้าพรานธิดาพรานทาวีข้าพ่อเท่าดีพ่อเจ้าแก้วเอง อย่างนั้นหรือทำไมพ่อเท่าดีถึงไม่จัดการเรื่องงานศพไอ้แก้วก่อนจะเข้ามาทำไมในป่าค่ำๆมืดๆแบบนี้ ข้าเผาไปแล้วล่ะไอ้แก้วมันเละขนาดนั้นพรานก็เห็นจะเก็บไว้นานไม่ได้หรอกกลิ่นรบกวนชาวบ้านเปล่าๆสองพี่น้องพินิจดูไม่พบความผิดปกติจากผู้มาเยือนในยามราตรี เมื่อแกเดินใกล้เข้ามาก็รู้ว่าเป็นคนจริงๆแกปราดเข้าไปยังซากกระทิงทั้งยิงทั้งกระทืบซากมันอย่างคุมสติไม่อยู่ ใจเย็นๆก่อนเถอะพ่อเฒ่าเรื่องทุกอย่างมันเกิดขึ้นแล้วแล้วมันก็จบลงแล้วด้วยเจ้าแก้วไปสู่สุคติแล้วเจ้ากระทิงโทนตัวนี้มันไม่ใช่กระทิงธรรมดามันมีวิญญาณควบคุมอยู่วิญญาณร้ายก็ถูกทำลายแล้วกระทิงถึงได้ถูกจัดการได้ ข้าเข้าใจแล้วข้าขอโทษพราน ถ้าอย่างนั้นก็ขึ้นไปพักผ่อนกันก่อนเถอะพรุ่งนี้ฟ้าเปิดเราจะชำแหละกระทิงใหญ่นี้ไปแจกจ่ายแบ่งปันกันกินดีกว่า พรานทาวีว่า พอรุ่งสางเจ้าทาวีกับพ่อเฒ่าดีจึงทำการชำแหละเจ้ากระทิงตัวใหญ่ ดูดูแล้วน้ำหนักก็คงจะน้องๆตันเลยทีเดียว ธิดามาถึงก็รีบไปยังบ้านผู้ใหญ่เพื่อแจ้งข่าว ลุงผู้ใหญ่ลุงผู้ใหญ่ข้ากับเจ้าทาวีจัดการกับกระทิงตัวนั้นได้แล้วพ่วงไปถึงสมิงอีกตัวด้วยตอนนี้เจ้าทาวีกับพ่อเฒ่าดีกำลังชำแหละกันอยู่ขอให้คนไปช่วยขนกลับมาเพื่อจะได้แบ่งให้ชาวบ้านได้กินกัน หาเอ็งว่ายังไงนะพ่อเฒ่าดีอย่างนั้นหรือทำไมไม่ฟังที่ห้ามกันบ้างเลยดีนะไม่เจอทั้งสมิงและเจ้ากระทิงผีนั่น ผู้ใหญ่กับชาวบ้านอีกสี่ห้าคนเดินเข้าไปยังโป่งน้ำซับโดยที่ธิดาไม่ได้ตามเข้าไปด้วยเพราะเห็นว่าปลอดภัยแล้ว วันนั้นคนในหมู่บ้านทั้งหมู่บ้านก็ได้กินเนื้อกระทิงเพชฌฆาตโดยทั่วกัน เป็นยังไงบ้างครับกับเรื่องที่ผมนำมาเล่าให้ฟังในคลิปนี้สำหรับท่านผู้ฟังท่านใดที่เพิ่งเข้ามาฟังคลิปนี้เป็นคลิปแรกฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับเล่าเรื่องหลอนในคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ